ได้หลายบ่ล่ะ โอ้ ไข่ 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 เฮ็ดหยัง พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ฮะ พากันอยู่บ้านใดล่ะยาย
โอ้ย อยู่ไกล อยู่ทางบ้านเราตะแง่พุ่นน่ะ
โอ้ ถืก
มาเด้อพี่น้อง
สอนเอาบ่ คือจังได๋
บ่ เอาแยงสิวจ้องเอา
โอ้ เพิ่นบ่แพงบ่
บ่ มันห้วยหลวง
บ่ โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้
หลายอยู่ค่ะ ได้เป็นถังเป็นถังพุ่นน่ะ อันนี้เอามาสองเทื่อซื่อดอกนี่
บ่ บ่ขายบ่
อันบ่ขายดอก ปันพี่น้องกิน
บ่ คันขายก็ว่าอยากได้เห็นดอก จักคุ
อาจจะได้ก็เอาไปฟรีโลด บ่ขาย
เสียไปเกียเป็ด เป็นบรรยากาศพี่น้องครับ น้ำแก่งออกแต่ว่าบ่หลายดอก แต่ว่าออกพอดี ท่วมเขาพอดี เขางามๆ เนาะ บ่แม่น บ่ถึงกับสิเสียหายนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ วังห้วยแคน บ้านเหล่าตะแม่นะครับเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ พาพี่น้องเขาชมบรรยากาศ น้ำออกแก่งเซาะหนทาง คันน้ำมาอีกจักสองสามมื้อ คาดว่าสิขาดอยู่ดอกครับ หนทางเนาะ เบิ่งแล้วเป็นตาขาดอยู่ มันเซาะข้างทางหน้านี่ ถ้าขึ้นมาอีกสงสัยสิขาดเนาะครับเนาะ ทางหน้านี่เนาะ หม่องเพิ่นซักถุงยางไว้ก็เป็นท่อ ปกติน้ำแก่งทุกปีขาดทุกปีนะครับ ทางหน้าเฮา มันสิเป็นท่อเนาะ ตรงนี้นะครับ หม่องถุงยางสีเขียวขาวๆ เป็นท่อ มันไหลบ่ทันนะครับ มันก็สิล้นหนทาง ปีนี้ก็ถ้าลองเบิ่งนะครับ คันน้ำมาแฮงกว่านี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะ เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เบิ่งแล้วก็สิคือฮอดบ้านนะครับ บรรยากาศน้ำแก่ง แต่หลายปีขึ้นหลังนะครับ เก็บจิหล่อเนาะ แต่เก่าน้ำมันท่วมไฮ่นาขาจากภาคพี่น้องเอ้ย หาเก็บตั๊กแตนจิหล่อ แต่ว่าซุมื้อนี้จิหล่อตั๊กแตนหาเฮ็ดยาก็ยากนะครับ ตามธรรมชาติเนาะ เพราะว่าคนกินนะครับ หากินมันบ่ยั่ง อันหลายๆ ก็เอาไปขายนะครับ คนซุมื้อนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นหอยปูปลานาน้ำ สัตว์ต่างๆ นะครับ สัตว์น้ำสัตว์บก สู้คนบ่ไหวนะครับ พี่น้องซุมื้อนี้ คักหลายก็ยังว่า มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งเพิ่นยามตงซั่นดอก แต่ว่าเพิ่นยามไปแล้วเทื่อหนึ่ง มื้อเช้าเพิ่นว่าได้หลายว่าซั่นว่าเนาะ เช้าเพิ่นว่าได้หลายเนาะ นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดตงก็ประมาณนี้แหละนะครับนี่ เอาแง่งเขียวเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ มาเฮ็ดเอานะครับ ปลาเข็งน้อย ปลาขาว เดี๋ยวเป็นคุเป็นหยังพุ่นล่ะนะครับ มันหลายอีหลีนะครับเนาะ มันสิมารอฟังจังซี่ล่ะ ลัดท่งลัดนามา น้ำปลามันจักสิมาแต่ไสแน่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง บางตัวมันก็อยากลอยขึ้นมาอยู่เด้นี่ นี่คือบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาเฮา อีสานบ้านเฮาครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องรอเบิ่งเพิ่นเอาอีกจักเทื่อเนาะ เพิ่นสิหมานบ่ตอนเพิ่นยามเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นสิยามให้เบิ่งมันสิถืกบ่บาดนี้ มาเช้านี่เพิ่นได้หลายอยู่ แต่ว่าตอนนี้จักสิได้บ่ได้เนาะ ได้ก็สิบ่หลายคือแต่เก่าเนาะ เพิ่นว่า มันค่อนข้างค่ำมาแล้ว เอาเบิ่งวิธีการยามเพิ่น การยาม เอา อย่าโดดเข้าตงเด้อ ยายเบา เข้าตงแล้วเจ้า เข้าก็บ่ยังดอก น้ำค่อยๆ ซ้ำนี่ อายะ อายะ อายะบ่ เอาหมานหมานหมาน เอามันหมานมันหมาน โอ้ คักคักคัก เฮ้ย คือละหมกก็ไข่ยืนละ ไข่ก็บ่ได้อยู่ดอก โอ้ คักคัก
พี่น้องถืออยู่
มีคนไกลไปนี่อยู่บ่
น้ำไหลกันนี่เด้ ไปเลย
เสียงน้ำเซาะฝั่ง คักหลายพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาม่วนเลย
ไปบ่ได้ครับ น้ำรู้สึกว่ามันพัด
น้ำแกงเขาก็มีปีนี้ ปีกายนี่บ่มี
น้ำมันพัดแฮง
2 ปีมีน้ำแกงเทื่อนึงนะครับ แกงน้อยเนาะ แกงบ่ใหญ่ แถวนี้ก็อาจจะได้แห้งแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันออกมาจากห้วยลัดทงมาครับ
เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับ ว่าน้ำมันไหล
ลัดทงมาป่อง
หม่องมันเข้ามาจากข้างใน
หม่องนี้คือวังห้วยแคนนะครับนี่ แต่ก่อนแต่บ่มีทางเส้นนี้นะครับ พี่น้องบ้านเราแต่เมียเฮานี่ก็เอาควายข้ามไปพุ่น เลี้ยงดงเป็นดงนะครับแต่กี้ แต่ซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางเจ้าเสด็จ แต่ก่อนเป็นสร้างกกคอก เป็นเหล่าเป็นดงเลี้ยงควาย หลังจากเขานาไปแล้วนะครับ ก็สิไปเลี้ยงควายพุ่นล่ะ ผมก็ได้ไปนำหมู่เนาะ ยามเว็นก็เก็บตั๊กแตนเขียว แมงคับ แมงคามเนาะ ม่วนตะกี้แต่เป็นเด็กน้อย แต่ว่าซุมื้อนี้แปลนเบิดแล้วพี่น้องครับ อ่างกกคอกชื่อเพิ่นเนาะ คนเบิดบ้านก็ไปเลี้ยงหั่นแหละนะครับ มันดงกว้าง โอ้ อันนี้มาโชว์หยังน้อนี่เนาะ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งซื่อๆ หรอกครับ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ล่ะ
มันถ้าถึงช่วงเกิดได้หนึ่งมันจังหวัดของหนัก
เก็บเบิดมื้อก็สิได้ให้ยืนละ ปลาแดกก็ได้ มาเอาแม่ยายเบา ได้พอหมกอยู่บ่
ได้หน่อยนึง
โอ้ ได้หน่อยนึง
ไปใส่แหบาท
เจ้ายามเหรอ ก็ยามเหรอ มันไหลลงกันมันถึงเป็นโมเป็นโมลงที่เป็นสุดยอดยาม ที่จะยาม เจ้าไปยืนรับมันมันก็บ่ต้องเผยจักหน่อยหนึ่งก็ไหลเข้าลง เป็นหมู่เป็นหมู่ขึ้นมา ขึ้น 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 เป็นแพเป็นแพลงไปเลย คันเฮาบ่อยู่มันไหลลงมาเลย ไหลเป็นกลุ่มกลุ่มลงมาเข้า ขึ้น ขึ้นมา แต่ที่มันก็บ่ลง